เอ๊ะจิตคือเป็นจั่งซี้ว่าใจคือเป็นจั่งซี้วูบวาบวูบวาบเป็นขาดความมั่นใจทุกสิ่งทุกอย่างไปเลยนะ
อืม อืม ๆ
อุปทานมันผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาในการกระทำผิดของเจ้าของนี่หลายๆอย่าง
อืม
เอ๊ะคือเป็นจั่งซี้ว่า
อืมมันเห็นโทษเจ้าของบ่
อุปทาน
เออ เป็นไดบัด อืม
เอ๊ะคือได้กินสาบๆเออ
โอ้ มันกินมันมาก่อนที่สร้าง
แม่นล่ะกินสาบๆพอจังหมวกไปมันมาแต่ทางพุ่นเด้หั่นน่ะ
อืม เออ ใช่
มาทางรถเด้
อ๋อ
มันมานี่มัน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 สิเข้ามานี่นี่
มันสิเข้ามานี้
ทางทางเที่ยวมันเนี่ยเข้ามานี่มากับลูกมันน่ะ
อาใช่ เออ ๆ
เดี๋ยวเห็นนั่นห่วยบ่ไหวแล้วเว้ยเตรียมตัวสิไปกระทิงมันไปที่บ้านเนี่ยกระทิงกระทิงมันลงไปแต่พี่บ้านเนี่ย
อ๋อ อา ไปหากิน
หกเจ็ดตัวพุ่นน่ะกระทิงเอ้ากูสิไปทางใดบ้านนี้วะ
โอ้ อืม
บัดนี้ตอนนั้นนี่รู้สึกว่ารู้สึกว่าเริ่มสติเริ่มตั้งสติได้บัดนี้
อืม ๆ กายเป็นกาย
เอากรรมอิหยังก็แล้วแต่เด้อ
อืม ๆ
รู้สึกว่ามีความรู้สึกว่าได้แผ่เมตตาอยู่ลึกๆเลยผม
อืม ๆ ครับ
แผ่เมตตาเขาอยู่ลึกๆ
อืม ๆ
หลังจากนั้นบ่รู้หยังเลยบัด
อืม
จักมันลงจังได๋
อืมๆ
บ่รู้เลยครับ
แต่อัน อัน อัน จิตตอนมันย้านเนาะ
ย้านกันนะทั้งย้านทั้งอุปทานอีหยังมันโหดโอ้ยถาโถมขึ้นมาบ่บ่บ่เคยเห็นเลย
เออย้าน เออใช่ ๆ มันย้านเออ เออ ๆมันย้านเออมันย้าน แม่น
บ่เคยเห็นเลยบัดมาถอนขึ้นมาพี่บัดนี้
อือ
แต่ตอนตอนถอนออกมานี่รู้เลยผม
ๆ เออ มันรู้ มันรู้ว่า
เริ่มเริ่มฟื้นขึ้นมาเอ้ากระดุกกระดิกมือได้
อืม ๆ
เออตอนถอนนี่คล้ายๆว่าวืดวืดวืดคือกันกับอันเลือดลมมันเริ่มแล่นนะผม
อืมใช่ๆ ๆ นั่น
เลือดลมมันเริ่มแล่น
มีความรู้สึก อืม
เลือดลมมันเริ่มแล่น
อืม
ห้วยช่วงขาน้อยลงไปนี่ห้าโมงห้าทุ่มครึ่งเนาะ
อืม
ตอนหูเมียขึ้นมาแจ้งแล้วหกโมงแล้ว
เออๆเออ สว่างแล้ว อืม
คันคันแม่นมันดับมันก็สิดับลงลงช่วงหกหกทุ่ม
อืม โอเค
ตามเวลามันบึดเดียวนึงเนาะลงไปหั่นเนาะ
อืม ใช่
ห้าทุ่มครึ่งบึดเดียว
ใช่ มันคราวเดียว
ก็ได้กินสาบนะ
อืม
แล้วบัดนี้ฟื้นขึ้นมาแล้วบัดนี้เกิดปีติเกิดอีหยังขึ้นมา
อืม
โอ้บ่เคยเห็นกันเลย
อือๆ
ความรู้สึกเอ๊ะมันดับได้จังไดมันดับหรือมันตายมันดับจังได๋ก็แล้วแต่มันแต่จิตใจนี่มีปีติขึ้นมากัน
อืม ครับ
เมื่อนั้นให้ว่าน้ำตาไหลทั้งหมดมื้อเลยผม
ๆเออเออ ปิติ เออ
แต่ก่อนหน้านั้นมันมันก็เคยอยากภาวนาจังซั่นเฮ็ดจังซั่นเฮ็ดจังซี่กระวนกระวายหลายเด้ผม
อืม อืม แต่มันบ่รวมปานนี้
แม่นล่ะ
อ๋อ มันบ่ มัน
ความกระวนกระวายนี่เป็นทุกข์อยู่ตลอดกัน
เออ ๆ ใช่
แต่ว่าข้าน้อยจะว่าบ่กินข้าววันเท่าใด
อืม ๆ
กินข้าวกินข้าวนี่สามมื้ออดสามมื้อ
อืมโอ้ มันมีกำลัง มันมีกำลังไปแต่กี้แล้วเนาะ
ครับผม มันเป็นจังไดก็มันเป็นนะคือมันใจมันตัดแล้วนะตัดสินใจแล้วว่าต้องเฮ็ดจังซี่ได้บ่ได้ก็ช่างนะ
อือๆอืม ใช่ๆ
คิดนะ
อ๋อ
ได้บ่ได้ก็ช่าง
อือๆ
หลังจากหลังจากมื้อนั้นมาสองมื้อ
อืม อืม
สองมื้อมาข้าน้อยบ่สันเลย
อือๆ
น้ำตาไหลตลอด
อืม ปิติ ปิติมันเกิด
หลังจากมาสันนี่บัดนี้
เออๆ
ซ้ำสันขี้คนดอกกัน
เออ บ่ บ่ บ่มีรสชาติ
ครับผม
เออ ถูกต้อง แม่น
ซ้ำสันขี้คนดอก
เออมัน มันรสชาติบ่มี
เออ
โอ้
แล้วบัดนี้มันบ่แม่นส่ำนั้นเดะบัดนี้
อืมเป็นไดอาจารย์
ต่อมาบัดนี้อันอันนี้ข้าน้อยเข้าใจว่ามันมันลงอัปปนาเนาะ
อืมใช่
ข้าน้อยเลยมาเข้าใจทีหลัง
อืมใช่
ว่าเป็นอัปปนานะตอนตอนเป็นบ่ได้เข้าใจ
อาใช่ ใช่
บัดนี้มันบ่แม่นมันบ่แม่นจั่งซั้นบัดนี้อยากให้มันลงคือเก่าหั่นล่ะ
อืม
มันบ่ไปฮอดพู้นบาดนี้
อืมใช่อืม
มันลงไป มันลงไปตลอด ลงไปปึ๊บลงไปก็ตัวนี้ข้าน้อยมาเข้าใจทีหลังว่าเป็นอุปจาระ
อืมใช่ชั้นชั้นกลางๆอืมใช่
เข้าไปปึ๊บมันเห็นหมดบัดนี้ มันบ่ไปเห็นอินทร์พรหมยมยักษ์บ่เห็นเทวบุตรเทวดามันเห็นภพเป็นชาติครับ
อืม อืม อืมเห็นภพเห็นชาติเล่นบ่
ครับผม
อืม
ตัวนี้เป็นชาตินี้ตัวนี้เป็นชาตินี้
อืม
มันเห็นแล้วมันบ่สุขเด้บัดนี้
อืม
มันคือหอกคือหลาวมาเสียบแทงคือนั่งอยู่กองไฟแท้ผม
อืม อืม
มันทุกข์บัดนี้
อืม
มันเห็นภพเห็นชาติเจ้าของชาตินั้นมันทุกข์จังซั่นชาตินี้ทุกข์จังซี่
อืม
โอ้ยบ่เคยเห็นทุกข์ขนาด
อืม
ทุกข์คักทุกข์แน่
อืม
มันคือหอกคือหลาวเสียบแทงกับว่า
อืม อืม
เนี่ย
อืมอืมแทงเข้ามาในหัวอก
ตายตาย เราเจ้าของก็บ่อยากเห็นบัดนี้แต่มันเห็นเด้ผมมันเห็นมันมันเห็นของมันมันรู้ของมันเด้
อาอืม อืมใช่ มันมันรู้เองเห็นเองใช่ปัจจันตัง
ผม เป็นสามทีที่ติดต่อกัน จนว่าผมนี่ฝืนบ่ให้มันเข้าแล้วผม
อืม
มันมันเข้าไปฝืนให้มันออกบังคับให้มันออกมา
อืมบ่อยากเห็นทุกข์ <chuckles>
มัน มันทุกข์ขนาด
เออบ่อยากเห็นทุกข์ก็ทีเออๆเป็นไดบัดนี้
มันทุกข์แฮงโพดแต่มันเข้าไปบัดนี้ครับว่าจะนั่งเข้าไปมันเข้าไปเข้าไปมันก็เห็นโลดขนาดแต่ความหมายของข้าน้อยอยากให้มันไปฮอดเลยหันไปอีกนะเพราะ
อา ใช่ อืมๆอืม
นั่นนะ แล้วบัดนี้ตัวนี้หลังจากถอนออกมาแล้วช่วงนี้อดเข้าห้ามื้อวันนี้ติดต่อกันบัด
อืม อืมอืม
อยากให้อยากให้มันไปเข้าคือตัวเก่านะผม
จิ อืมใช่
แล้วบัดนี้ แล้วบัดนี้มันเป็นมันเป็นไดหลังจากนั้นมาบัดนี้มากินข้าวก็ซ้ำกินขี้คนดอกคือกันผมว่า
อืมบ่มีรสชาติ
มันก็คือกันกับตอนที่เรามีปีติเนี่ยผม
อืมนะแม่น ให้รสลดรสชาติลงอืม บัดนี้มันเห็นทุกข์แล้วมันวางทุกข์ได้บ่
บ่ได้ผม
ยังยังวางบ่ได้ติ
เพราะข้าน้อยอยากอยากเข้าไปหาจุดนั้นคือมันมันจั่งใดผมพิจารณาจั่งใดมันก็บ่ได้ชาติชรามรณัง
เออ
โสกปริเทวะจังซี้เอ่ออัตตาอนัตตาจังซี้คำเว้าคำนี้นี่ผมฝันเห็นครูอาจารย์หวังเด้ผม
เออ อืม
ผมฝันเห็นครูอาจารย์หวังมาด่าผมเด้
อืมเพิ่นด่าว่าไง
ด่า ชาติชรามรณังทุกขังอัตตาอนัตตาตัวตน ตัวท่านนั่นล่ะว่าเพิ่นว่า
อืม
ตัวท่านถ้าท่านบ่รู้นี่ท่านก็สิบ่ไปได้
อืมถูกต้อง
เพิ่นเว้าจังซี้
อืมอืม
ฝันฝันคือบ่ฝันนี่เด้ผมคือจั่งนั่งเว้าจังซี้เด้ผม
อืมใช่ เออถูกต้องมันจะเป็นอย่าง
เพิ่นเว้าแล้วเพิ่นก็ย่างไปเลยเพิ่นย่างหนีเลยบัดนี้
อืม อืมๆแม่นเป็นนิมิต
ผม
อืม มันต้องพิจารณาทุกข์วางทุกข์ให้ได้มันค่อยสิเห็นตัวนั้น ถ้าบ่วางทุกข์บ่ได้ ท่าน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 ต้องกำหนดทุกข์ตัวนั้นที่ท่านรู้นั่นล่ะบ่บ่ต้องไปย้านว่าบ่อยากเห็นมันต้องให้เห็นเห็นแล้วมันเกิดมาจากไสอ่าต้องสาวหาเหตุมันอ่าสาวหาเหตุให้ได้คันสาวหาเหตุบ่ทันสุดทันนั่นมันจะบ่ว่างถ้าสาวหาเหตุแล้วสุดว่างแล้วมันมันจะว่างของมันเองบ่ได้บังคับแล้วมันได้เข้าพระนิพพานเลยท่านท่านต้องวางตัวนี้ให้ได้นะนี่แหละจุดสำคัญไอ้ไอ้ตัวมันเป็นที่แรกเป็นอัปปนาบ่บ่ต้องไปสนใจมันอ่าตัวนั้นเป็นสมาธิอ่าเป็นขั้นอัปปนาคือมันเป็นอ่าแต่ละคนเนี่ยรวมอัปปนาเนี่ยบ่เกินเที่ยหนึ่งสองเที่ยหรือผมก็สามเที่ยนึงเนาะแต่หลวงปู่มั่นผู้ครูบาอาจารย์แท้เพิ่นก็ว่าเพิ่นรวมเที่ยเดียวนึงในขั้นอัปปนานะเออผมนี่จำได้ผมรวมสามเที่ยแบบแบบรวมกับท่านนั่นต้องพิจารณาทุกข์ตัวนี้ล่ะนี่เนี่ยที่ผมมาอ่าอยากให้ท่านพิจารณาทุกข์ตัวนี้บ่บ่ต้องไปรังเกียจทุกข์แล้วก็บ่ต้องไปย้านทุกข์อ่าอ่าทุกข์อยู่ไสนี่ค้นเลย
แต่มันเจ็บมันปวดที่อย่างนี้ผมคือจั่งนั่งอยู่ในกองไฟเนี่ยผม
อืม อ่าเจ็บปวดก็บ่เป็นหยังอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็หายเองนั่นล่ะมันเป็นอาการของจิตเฉยๆดอกอาการของจิตนั่นล่ะต้องพิจารณาให้มันได้พิจารณาค้นคว้าให้มันได้แล้วก็ปล่อยวางปล่อยวางปล่อยวางอ่าเห็นเท่าใดก็ปล่อยเท่านั้นเห็นเท่าใดก็ปล่อยแบบว่าผลักออกน่ะขุดเข้าไปคือจั่งเราอ่าอ่าอ่าขุดหาสิ่งหาของน่ะอ่าขุดเข้าไปก็เห็นอะไรก็อ่าปล่อยออกปล่อยออกบ่บ่บ่ให้ไปยึดไว้นะบ่ให้ไปยึดทุกข์มาเป็นเราบ่ให้ยึดเราว่าเป็นทุกข์นั่นพิจารณาเพื่อหยังพิจารณาเพื่อมันรู้รู้ก็ให้มันว่างถ้ามันบ่รู้มันบ่ว่างเด้คนเราอ่ามันบ่รู้มันบ่เห็นมันบ่แจ้งมันจะบ่ว่างเออมีแต่แค่สัญญาว่าทุกข์เป็นจั่งซั้นครูบาอาจารย์ว่าเป็นจั่งซี้อ่าอิหยังภพชาติทุกข์จั่งซั้นจั่งซี้โสกะทุกขเวทนาหยังเพิ่นสิไล่ไปนั่นน่ะเอออันนั้นเป็นสัญญาเฉยๆเอ่อตัวจิตเรายังบ่ทันรู้พอเรารู้แล้วจั่งซี้อย่าไปอย่าไปฝืนมันให้เดินปัญญาเลยควบคู่กันไปอ่านั่นน่ะแต่เบื้องต้นก็ให้มันลงขั้นอุปจาระนี่ล่ะขั้นนี้แหละเดินปัญญาดีนะขั้นนี้แหละถูกต้องเลย
แต่อุปจาระมันลงสองเที่ยเที่ยสองลงบ่หวิดผม
เออลงบ่โดนก็บ่เป็นหยังนั่นล่ะเนี่ยคันคันมันลงในขั้นนี้จะพิจารณาได้การเลยพอลงปุ๊บแล้วก็ให้มันพักจักหน่อยมันสิพลิกจิตออกมาก็ก็ก็มาพิจารณาทุกข์นั่นให้มันพักผ่อนจักหน่อยซะก่อนนั่น
มื้อฟังเทศน์หลวงพ่อสวัสดิ์มันก็สิลงเลยเด้ขนาดเพิ่นเพิ่นน้อยบ่ย้านมันลงไปหาหม้องอุปจาระนี่
อืมใช่ๆ อืม อืมอืม
ขน้อยก็เลยฝืนฝืนเอาไว้
แต่มันเคยลงมัน
บ่โดนเพิ่นก็ฮ้องก๊ากขึ้นมาก็
อืมก็เลยตื่นเลย
สวงเลยแล้ว
เออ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 นั่นแหละนั่นแหละคันมันเคยลงมันจะลง
ครับผม
นั่นปล่อยมันลงเลยลงแล้วพักจิตจักหน่อยแล้วก็ก็ให้พลิกจิตออกมาก็มาก็มาเดินปัญญานั่นน่ะตัวปัญญานี่แหละตัวตัดกิเลสนะอืมตัวสมาธิบ่ได้ตัดเด้ตัวสมาธิเป็นตัวพักพักจิตเฉยๆให้จิตมีกำลังแต่มันอาศัยซึ่งกันและกันสมาธิกับปัญญานี่อืมถ้าบ่มีสมาธิปัญญาก็เดินไปบ่ได้อืมนั่นต้องอาศัยต้องอาศัยสมาธิอ่าปัญญาตัวนี้อ่า ต้องให้ ต้องให้มันเห็น ให้เห็นแจ้ง ให้มันแจ้งในเจ้าของนี่ล่ะ บ่ต้องไปบังคับให้มันว่าง บ่ต้องไปบังคับให้มันหนี บ่ต้องบังคับให้มันออก อ่า อ้าว กูสิเห็นมึง กูสิพิจารณามึง ทุกข์มันมาจากไส ให้มันขนเข้ามาเบิดเลย จักกี่ภพกี่ภพขนมาเลย บอกว่า บอกว่าเฮาตั้งป้อมสู้เลยนะ บ่ให้ย้าน คันแม่นนักรบอะ คำว่าขออีกก้าวหนึ่งก็บ่มี ต้องอย่างนั้นเด้ ตายเป็นตายว่าซั่น กูบ่ อ่า เห็นทุกข์ กูบ่รู้ทุกข์ กูบ่วางทุกข์ กูจะบ่กินข้าวกินน้ำ บอกมันเลย เอาตายเป็นตาย ที่พระพุทธเจ้าเฮาได้ทำไปจังซี่ อ่า อยู่โคนต้นโพธิ์นะ โอ้ ถ้าเฮาบ่ได้สำเร็จ เฮาจะบ่ลุกหนี อ่า เฮาสินั่งครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย ถ้าสำเร็จแล้วเฮาก็สิลุก ถ้าบ่สำเร็จจะบ่ลุกหนีอย่างนี้ ตายก็ยาวซั่นแม่นบ่ สัจจะตั้งกึกลงไปแล้ว จักเป็นหยังแต่หยังก็ล่างมาเนาะ ตามประวัติแม่นบ่ล่ะ เออ เออ จักอดีตอนาคตอีหยังเพิ่นลูกกษัตริย์เนาะ เออ จักผู้ชายผู้หญิงนางอีหยังมาฟ้อนรำทำเพลงอยู่ในประวัติเพิ่นน่ะ อ่า มา กล่อมเพิ่นอยากให้เพิ่นออก เพิ่นก็ยกสัจจะขึ้นมาเลย อ่า สัจจะคือความจริงใจ ว่าเรามาครั้งนี้เรามาเพื่อ อ่า พระโพธิญาณเท่านั้น อืม ทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างอื่นเฮาบ่สน เฮาบ่เกี่ยว ขอ อ่า อำนาจความสัจจะนี่จงเป็นพยาน เพิ่นตั้งสัตย์คือกลง หลังจากนั้นมาก็พวกนั้นก็พ่ายแพ้ไปที่เขาเฮ็ดเป็นบุคลาธิฐานนะ มีนางนั้นนางนี้มาฟ้อนแล้วก็ น้ำไหลมานั่น นางนั้นมากองเงินเส้นผมน่ะ มันเป็นอุปบุคลาธิฐานเฉยๆ ที่จริงก็บ่แม่นดอก นั่นน่ะ เป็นที่ปัญญาของเพิ่น มัน มัน มันเกิดขึ้นมาเอง นั่นล่ะ ให้ ให้มันเห็นได้บัดนี้ ให้มันแจ้ง ผมก็ว่ามันแจ้งไปสุดพุ่นแล้วว่ามันฮอด ยังบ่ทันฮอดดอกเนาะ มัน มัน มันไกลสิได้บ่ล่ะ
มันคาอยู่แล้ว <chuckles>
เออมัน มัน มันคาอยู่นี่ล่ะ นี่แหละก็ผมสิมา แต่ผมก็บ่ให้ผู้ใดมานำหลาย
ครับ ผมก็ว่าสิสัตหะไปแล้วมื้อนั้นนะ
ผมว่า อืม นั่นน่ะ ได้ได้ยินท่านนายว่าอยู่
พอดี
เอาเพิ่นก็ว่าสิไป โอ้ บ่ต้องให้เพิ่นมา เฮาไปเอง เพราะท่านแอดไปสิบ่สะดวกเท่าผมมา
คันคันไป คันไปก็สิบ่เอารถไปนะผม
อืม
สิโดยสารไปนะ
รถโดยสารไป
คันรถไปจั่งซี้โชเฟอร์มันก็สิบ่
อืม โชเฟอร์อยู่หลายวัน ผมมาดีกว่า ผมก็เลยมา ผมมันมาสะดวกกว่านะ ออกมาเช้าก็ตีสี่ก็มาฉันอยู่ สีดา ฉันก็มานี่ มื้อแลงสิไปพักขอนแก่น ก็มื้ออื่นมันมาอยู่ กุศลมื้อเช้า ก็เลย